สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel พี่เขาเป็นอะไร นาบิลเฉลยอิเลียสพูดอะไรก่อนเดือดหวิดฟาดปากนอกสังเวียน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี เอ เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ เดือดก่อนขึ้นสังเวียนสำหรับนาบิล อานาน นักมวยชาวไทยกับอิเลียส เอ็นนาอาชิ นักชกชาวโมร็อกโก ที่จะต้องเจอกันเป็นคู่เอกในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้โดยทั้งคู่เกือบวางมวยกันนอกรอบในการเผชิญหน้าก่อนการชก หลังมีปากเสียงกันและมีการผลักกัน แต่ยังดีที่ทีมงานเข้ามาแยกทั้งคู่ออกไปได้ทันก่อนบานปลาย ซึ่งภายหลังเหตุการณ์ผ่านไป นาบิลได้เปิดใจถึงจังหวะดังกล่าวกับลุมพินี เอ็กซ์ มวยไทยเจ็ดสีว่า เขามองหน้าผมแล้วก็พูดว่าไม่สูงเท่าไหร่หรอก ตัวก็ไม่ได้ใหญ่เลย พูดวนไปวนมาแบบนั้น จากนั้นเขาก็ชี้ให้ผมดูคู่ซ้อมของเขา แล้วก็บอกว่าคู่ซ้อมของเขาตัวใหญ่กว่าอีก ผมก็ไม่ได้อะไร แต่จากนั้นเขาก็เอาหัวมาโขกผม ผมก็ผลักเขาออกไป แต่เขาก็พยายามจะเข้ามาอีก จนสุดท้ายทีมงานเข้ามาแยก สำหรับนาบิล อานานกับเอเลียส เอ็นนาฮาชิ จะสู้กันภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์นี้ แฟนกีฬาชาวไทยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนาบิลด้วยนะครับ